สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องลองเล่นโรม่านะครับ คลิปอันนี้ทำไว้เพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้ชักชวนให้ใครเล่นการพนันแล้วก็เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรเล่นนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับแล้วก็มาวันนี้เราจะมาลองเล่นเกม mulan นะครับในเครือโจ๊กเกอร์นะ ก็เหมือนเดิมผมมาที่ทุน 2,000 นะครับ หลักการผมจะลองดูคือ bet เท่าเดิมนะ9บาทก็ได้เท่าไหร่ก็ได้แล้วเทอร์โบบวก auto ที่100รอบนะครับ100หมุนนะแล้วปล่อยมันเลย ดูถ้าเข้า bet ไหนเปลี่ยน bet นะครับจะลดจะเพิ่มก็ตามอัธยาศัยกันตามทุนที่มีนะครับก็ทุนมา 2,000 เนาะ ก็เหมือนเดิมครับผมเล่นอยู่ที่อันนี้ก็ไม่ได้ชี้ช่องนะแต่ว่าผมเติมเยอะไงผมเล่นอยู่ที่ @ufa565 นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับผมมีข้อมีรายละเอียดอยู่ในช่องรายละเอียดนะไปดูเอา ไม่เกี่ยวกับผมนะโอเค วันนี้ก็มาลองดูอันนี้ไม่มีอะไรครับดูไปยาวๆรอลุ้นอย่างเดียวว่ามันจะแตกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะว่าอันนี้มันจะ work มากน้อยแค่ไหนแต่เพื่อนๆลองดู นะครับ ไปโอเคได้มางามๆนะครับ อันนี้ bet ที่9บาทเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเกิดไหมนะครับ แล้วก็ลองดูมันก็มีเงียบบ้างในระหว่างทางเนาะมันก็จะเงียบเงียบหน่อย ไปลุยไป โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะเพิ่ม bet นะ ไปที่18บาท ลองดู ไป เฮ้ยลดก่อนดีกว่าวะเสียวๆเนาะเพราะทุนเรายังน้อยอ่ะไม่เป็นไร7บาทก็ได้เพราะอีก step หนึ่งมัน18มันค่อนข้างแรงเนาะ เดี๋ยวรอทุนก่อนอ่ะไป ดูซิจะจวบหรือจ้าบหรือเจี๊ยบ นะครับ ป่าละตอนนี้เหลือ93หมุนนะครับ จาก100นะเพื่อนๆนะ <coughs> ไม่ต้องอะไรเลยรอลุ้นอย่างเดียว คือผมก็ดูจากทุนนะ เพราะว่าถ้า 18 บาท100หมุนก็ 1,800 ถูกไหม อันนี้ก็ประมาณ 700 เราลองหยั่งเชิงมันก่อน ลองเกมมันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคไป ผมรอรุ่นอย่างเดียวเข้า scatter แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแจกหนักหรือเปล่านะ แต่มันก็ได้ตามเบี้ยใบลายทางก็ยังได้อยู่ ไม่ต้องไปนั่งกดนั่งปรับเลย วัดดวงแม่งเลย ไปลองดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะ ระหว่างทางมันก็มีได้บ้าง ปะปลายกับเงียบเหงานะครับ ถ้าได้ก็พอสมน้ำสมเนื้อไปเนาะ ลองดู เผื่อมาโชคดี เดี๋ยวผมจะไปลองอันเนี้ยกับเกมโรม่าบ้าง ไอแนวที่มันมีอย่างเงี้ยนะ ว่ามันจะเข้าให้เราป่ะ แต่เหมือนกันนะครับเพื่อน ผมไม่ได้ชักชวนให้เล่นพนันเนาะ แล้วก็ให้ดูศึกษาเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วใครที่เล่นอยู่เสียเจ็บก็ประคองตนไปนะครับ เพราะผมก็เสียมาเยอะนะ กว่าจะมาแบบนู่นนี่นั่นโน่นทำคลิปก็เสียไม่ใช่น้อยเหมือนกัน พอก็ใช้ทุนตัวเองเนาะ ไปลองดูซิมันจะมีอะไรอ้าวโอ้โหเข้า free game ครับผม
Free game!
ที่7 บาทเดี๋ยวดูว่าเข้าไปเราจะเกลือหรือเปล่านะ ไป เติบมาสวย โอเค52 บาท ดูนะครับ ทุนมาที่ 2,000 นะ มันจะเหวี่ยงไปเหลือขนาดไหน ผมไม่รู้ว่าโลมาใช้แบบนี้ได้หรือเปล่านะ กลัวมันไม่แตะแล้วว่าวตลอดเลยเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็สวยครับ ดูซิ ว่าจะทุนกลับมาที่เท่าเดิมหรือเปล่า โอเค ดูไป แต่ผมดูแล้ว167 บาทบวกกับ เท่าไหร่ 1,922 บาท ก็ กลับมาที่ประมาณเท่าเดิม เนาะ ไม่ขยับไม่ขยื่น เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเบ็ดดู นะครับ ว่ามันยังไงได้บ้าง เพราะว่าเรารู้ละมันเบ็ด7 บาทแม่งไม่โดน เดี๋ยวผมลองไปที่18 บาทเลยเพราะว่าเขาก็กินเราไปบางส่วนละแล้วมันก็ ถ้า100หมุนไม่โดนหาเลยเลยก็ 1,800 ครับแต่ผมเชื่อมันต้องมีโดนมากโดนน้อยต้องมี ไปลองลุ้นกัน ไปโอ้โหเงียบเงียบเลยนะเงียบเชียว ไป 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 ดีหน่อย240นะครับประคองตน ไป ไป โอ้โห นิ่งเชียว เดี๋ยวลองดูโอเคนี้ได้มาบ้าง นะครับผมลองเดียวผมรอเข้า free game เนาะ มาปึ๊สโอเคอันนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ย โอเค50งั้น แต่ก็ดีครับคือตอนเล็กตอนน้อยระหว่างทางเนี่ยอย่าให้ทุนเราจม มันคือโอเค เนาะมา ไป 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 ผมเชื่อนะใน100หมุนมันต้องมีดีๆให้เราบ้างอ่ะไม่ใช่แม่ง100หมุนไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย ไม่น่าใจร้ายขนาดนั้นหรือถ้าเจ็บก็เจ็บไม่น่าเยอะ เพราะดูมันก็ยังแตะเงินแล้วก็ยังเหวี่ยงนะที่เราเล่นเบส18 บาทนะ โอเค มา มา เอามา ไป ไปโอเคอันนี้สวยครับ360ว้าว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 นะฮะอันนี้งดงามกันไป ผมไม่ได้หวังแค่นี้ ไปลุยต่อเห็นไหมเพื่อนๆเราก็ยังไม่ได้ขาดทุนนะ เรามา 2,000 บาทเอง ไป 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 โอเคอันนี้ได้มา62 บาทนะครับก็คืนกลับมาที่เราเสียไปเนาะ ไป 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 โอเคอันนี้สวยครับ90 บาทนะครับ ไป ไป โอ้โห เงียบแต่ไม่ขาดทุนนะเพื่อนเพื่อนลองดูยอดเงินผมไม่ขาดทุนนะ ไปลองดูลองดูลองดูเฮ้ย free game นี่หว่าสุดยอด
Free game.
Wow, I feel good.
ไปมันดูตรง free game นี่แหละ มันจะจวบจะจ้าบจะเจี๊ยบจะเจ้เปล่าไปลุย โอ้โหอันนี้สวยครับผม อันนี้ดูนี่ได้เท่าไหร่ สุดยอด มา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  ไม่เป็นไร มาเล่นมานี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่วัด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  อ้าวน่ารัก อุ้ย เยี่ยม อันนี้นี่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  โอ้โห เต็มสู่840พระเจ้า โอบะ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 โอบะบะอะไรนะเนี่ย โอ้โห น่ารักมากครับผม โอ้โห สุดยอดครับ ไม่เสียแรงที่เฝ้ารอ มา ปึ๊บ อันนี้ดีไหม ดีไหมเท่าไหร่ ก็น่ารัก โอ้ สุดยอดครับ ปิดยอดไปที่ 3,092 บาทครับผม เราทุนมา 2,000 กำไรแล้ว กำไรแล้วนะครับ 3,000 บาทนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ถอน เพื่อนๆเหมือนกันนะครับ เล่นอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ถอนกันด้วยนะครับ เวลาเล่นได้นะครับ โอเค วันนี้สวยๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลองเล่นโรม่าให้เราเจ็บแทนเพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเว็บไม่เสี่ยง หาเว็บเล่นให้ปลอดภัย UFA นะครับ 565 นะครับ ลองดู โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ